อย่าซื้อพี่ยอมเขาคือพี่ให้พี่
เอาดูมาเนี่ย
ชื่นใจ
เอาดู
อุ้ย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  โอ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  อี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  ไอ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 เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยบ่รอดดอกนุกเอ้ย
เดี๋ยว
มันได้วะ
เอา เอาตรงๆนะพี่พี่เอาตรงๆนะ ไม่มีผัวหรอก คางแบบเนี้ย คือ
เอา
ถ้าถ้าคางกับผู้ชายนะ
ทำไม
ปกติเสียงข้างผู้หญิงเนาะว้ายสู่ไปแล้วเฮ้ยไปคางแบบนี้มันปอดอยู่
เออ
อ่าแล้วแล้วแล้วเขาจะต้องคางแบบไหนอ่ะ
อะไรนะ
เขาจะต้องคางแบบไหน